โอ้
สวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวกับหยังน้อยเนาะ
โอ้ มีข้าวกำกินอยู่
มีข้าวกำพร้อมบ่
อืม
ขอโทษ เอ้า
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก มาค่ะ
แซ่บ
แซ่บๆนำกัน มาเด้อค่ะกระติบข้าวกันใหญ่ๆซะล่ะ มา มีฮอดข้าวกำผสมผสานกัน ข้าวดำข้าวก่ำ
ๆ แซ่บ
แซ่บคักแม่นบ่ ซิมมันกันเด้อ
กินตอนไหนก็แซ่บแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กขี้เหล็กขี้เหล็กโอ้ย โตสิบ่แล่นหนีบ่เนาะบ่นะ <laughs> มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน เพิ่นบอกว่า ขี้เหล็กมันถูกฝนแล้ว มันสิออกส้มๆแม่นถูกฝนบ่ถูกฝนก็ส้มคือเก่าล่ะจ้ะขี้เหล็ก ตลอด จะมีความรู้สึกจั่งใด
คือเก่า
เอาว่ามันถูกฝนมันส้ม อันนี้กินได้หมดปีพี่น้อง เพราะว่าสิ
รสชาตินี่ติ นอกจากบีบน้ำมันบีบมะนาวใส่
ยายโสสิแกงนี่หมดปีซีศาสตร์ มันเป็นแล้งเป็นฝน
เป็นหนาว
แกงอยู่กะ รสชาติเหมือนเดิม ออกเปรี้ยวขมเหมือนเดิม <laughs> แซ่บคือเก่าจ้ะ
เหมือนเดิมทุกครั้ง
ตลอดปี
อืม บุญทองมาหอดพืชผุนเนาะ
โอ้ปานนั้นบ่
อืม สังเกตไหม พอแป๊บน้ำตุ่งไปจูดเลย
มันสังเกตบ่ได้มันต้องมีความรู้สึกลงท้อง
ตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้
ครับคือเก่า ก็ยังก็แซ่บคือเก่านะพี่น้อง ยามหิว มันได้กินข้าวโต้ลมนะจ๊ะโต้แดด มันโต้ลมในโต้แดดนี่
อย่าบ่มี
มันออกครึมๆเนาะแต่ว่าก็ แดดลำไร แบบครึ้มแต่มีแดดหน่อยนึง มันจะขี้เมฆ ขี้เมฆแน่ แดด หน่อยๆ แต่ละมื้อจักสิกินหยังล่ะพี่น้อง แกงขี้เหล็กนะ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี เอาซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ